Toyota Corolla Cross เป็นรถยนต์อเนกประสงค์แบบ crossover ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ด้วยความโดดเด่นขององค์การออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความหรูหรา ตัวรถมีรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวทันสมัยกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบรังผึ้งไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์พร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ LED Daytime Running Light ไฟท้ายแบบ LED ล้ออัลลอยมีให้เลือกทั้งขนาด 17 และ 18 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยหลังคารถมีราวหลังคาสำหรับบรรทุกสัมภาระเพิ่มเติม กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED ระบบประตู Smart Entry และปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ Push Start เสริมความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่อย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารของ Corolla Cross ถูกออกแบบให้กว้างขวางนั่งสบายเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้ในรุ่นสูงสุด เบาะคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางเบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น แผงคอนโซลหน้าออกแบบให้เรียบหรู มีหน้าจอสัมผัสขนาด 7-9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเชื่อมต่อบลูทูธและ USB ระบบเครื่องเสียงคุณภาพจาก JBL ในบางรุ่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง ปรับได้ 4 ทิศทางเพิ่มความสะดวกสบายในการควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ระหว่างขับขี่ ในส่วนของขุมพลัง Toyota Corolla Cross มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและเครื่องยนต์ไฮบริด โดยเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร รหัส 2ZRFBE ให้กำลังสูงสุด 140 แรงม้า แรงบิด 177 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ส่วนเครื่องยนต์ไฮบริด 1.8 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม 122 แรงม้า ประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษได้ดีเยี่ยม พร้อมระบบ Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จแบตเตอรี่ขณะเบรกการตอบสนองของเครื่องยนต์นุ่มนวลและเงียบ เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล ระบบความปลอดภัยใน Corolla Cross จัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense ซึ่งประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยควบคุม ระบบช่วยควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตากล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาเซ็นเซอร์รอบคัน และระบบช่วยจอดอัตโนมัติเสริมด้วยโครงสร้างนิรภัย GOA ถุงลมนิรภัยรอบคันระบบเบรก ABS EBDBA ระบบควบคุมการทรงตัว VSC และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC ทำให้ Corolla Cross เป็นรถที่ปลอดภัยสำหรับทุกการเดินทาง ด้วยคุณสมบัติที่ครบครันดีไซน์ที่สวยงามเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน Toyota Corolla Cross จึงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ crossover ที่ครบเครื่องทั้งในด้านความคุ้มค่าและคุณภาพในประเทศไทย